ปาบินนะเมื่อกี้
เดินมาอย่างมั่นใจนะ
เออ
พี่เอามาฝากพี่ขอเพลงหน่อยพี่ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
ขอเพลงอะไรพี่
ฟาเบลฟาเบลฟาเบล
ไอ้เราก็งงดิมันเพลงอะไรเนี่ย
โอ้ย เหมือนเหมือนแม่คนหนึ่งแหละผมไปกินข้าวมา
อ่า ครับ
แม่ติดตามมากเลย
อ่า
ทุกวันอาทิตย์หนึ่งแม่ไม่เคยได้พักผ่อนแม่ได้ดูหนูหนูทั้งสองคนเลยลูก
อ่า
ลูกไม่มาเหรอลูก พี่ยะเอารถไปทำล่าสุด
อ่า
เอารถไปทำอยู่อยู่อ่าอยู่ศูนย์ในศูนย์หนึ่งนี่แหละ เฮ้ยติดตามเด้อดีนะเรียกยะถูกอยู่
อ่า
ติดตามเด้อติดตามเด้อเอารถมาเฮ็ดน่ะติดตามตลอดเลยบ่ได้หลับบ่ได้นอนเอ้ามื้อนี้บ่มีงานหรือก็ได้เอารถมาเฮ็ดมาซั่น เอาคือผมมันย้อนแย้งไงผมอยากจะถามว่าเขาติดตามยังไงวะ
เขาอาจจะจำไม่ได้เนี่ยเพราะว่าน้องมีงานเกือบทุกวัน
โอ
เอ้
อันนั้นนั้นเรื่องของพี่ยาเนี่ยอันนั้นน้องมีงานพอเข้าใจแต่ติดตามตลอดเลยเสาร์ที่ไม่ได้นอนจนผัวด่าแล้ว
อใช่ใช่
นุกไม่ได้มาด้วยเหรอไป ไอเรา มึงเคยโดนเหมือนกันใช่ไหม
เคยโดน
ตอนไปเหนือตอนไปเหนือเจ้าได้ไปเหนือน่ะไอ้นี่ผมก็ตามน้ำไปอ๋อนุกไม่ได้มาครับพอดีนุกช่วงนี้นุกอีเวนต์เยอะนุกอี
มีคนเคยถามผมกันว่ามามามานุกมาถ่ายรูปหน่อย ผมก็เลยอ่ะได้ครับแม่ถ่ายรูปกับนุกเสร็จแล้วอย่าลืมติดแท็กนุกธนดลไปด้วยนะครับแม่
ไม่บางครั้งเราไม่กล้าพูดไง
อ่า
กลัวพูดไปแล้วเขาจะเขาจะเขินไงสวัสดีครับเนี่ยเดี๋ยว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 วันไหนว่างๆนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแนะนำให้นุกมาร้านนี้นะ อ้าวโอเค
อ่ะสักสักสักนิดหนึ่ง